สวัสดีค่ะ พี่กันเกราสำนักพิมพ์อิ่มรัก และพี่กันเพจเลอมารีนค่ะ วันนี้ทักทายสองที่เพราะว่าพี่กันเอาลงช่อง YouTube สำนักพิมพ์อิ่มรักด้วยนะคะ เพราะว่าเนื้อหาเนี่ยตรงกับงานที่ช่องก็คือการเขียนน่ะนะคะ ก็เลยเอาลงให้นักอ่านนักฟังได้ฟังแก้ขัดค่ะ เพราะว่านิยายเสียงพี่กันเรื่องใหม่ยังตัดต่อไม่เสร็จนะคะ ก็ทนฟังพี่กันไปพลางๆก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ยหอมจังเลย ทุกคนตื่นหรือยังคะ มีใครยังไม่ตื่นบ้างเอ่ย ตอนนี้ก็น่าจะตื่นเนาะ เพราะว่าเช้าแล้ว พี่กันก็ตื่นสายค่ะ วันนี้ปกตินี่ก็จะคือตีสามครึ่งตีสี่นะคะ แต่วันนี้ตื่นสายแล้วแต่ร่างกายค่ะ นอนดึกเลทไปหน่อยก็จะตื่นพอดีเมื่อคืนสอนสอนภาษาอังกฤษหลานออนไลน์นะคะ ก็เลยตื่นสายนิดนึง เมื่อวานเราคุยกันถึงเรื่องพล็อตหลักของนิยายที่น้องๆบอกว่าตามพี่กันไม่ทันนะคะ อันนี้พี่กันยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องนะคะ เมื่อวานเราคุยเรื่องพล็อตหลักเนาะ พล็อตหลักก็คือนางเอกตัวเอก ใครทำอะไร <coughs> ขอโทษค่ะ วันนี้ขอจิบน้ำอีกแล้ว <coughs> อืม ดีขึ้น อ่ะ เราคุยเรื่องพล็อตยังเป็นพล็อตหลักอยู่นะคะ ใครทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่จบแบบไหน อันนี้คือพล็อตหลักนะคะ นางเอกของเราปิ๊งพระเอกแล้วก็ไปเข้าทำงานในบริษัทขายอ่ายาหรืออุปกรณ์เนี่ยเรายังไม่ตัดสินใจนะ เราเดี๋ยวไปเก็บไว้ตรงการค้นคว้าหาข้อมูลอีกทีหนึ่งอ่าพล็อตหลักของเราก็คือเราจะไม่ลงลงลงรายละเอียดนะคะว่าจะต้องอะไรยังไง เอาเป็นว่านางเอกพี่กันก็ได้ทำงานในแผนกขายละอ่าสิ่งต่อไปที่เขาจะต้องทำก็คือทำให้ตัวเองพร้อมสวย เพื่อจะไปเป็นพนักงานขายและเพื่อจะเข้าใกล้พระเอกอะนะคะ ทีนี้เราก็ต้องคิดว่าเออ่านางเอกมีนางเอกมีพระเอกแล้วมันก็ต้องมีตัวเอกใช่ไหมอ่าเราก็ต้องคิดคิดหลักๆไว้ก่อนตรงนี้อาจจะเป็นพนักงานผู้จัดการฝ่ายขายในบริษัทเดียวกันที่เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานมาก่อนเนี่ยอาจจะปิ๊งคุณหมออยู่ก่อนแล้วอะไรอย่างนี้พอนางเอกเข้าไปนางเอกเอ่อดูแลตัวเองสักให้เวลาเขาสักหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีออกกำลังกายเข้าฟิตเนสแล้วก็บำรุงผิวบำรุงหน้าหน้าเป็นสิวเป็นอะไรก็ แก้ไขไม่ยากค่ะ ถ้าดูแลดีๆเขาก็หายได้เนาะ ก็หนึ่งปีเขาผอมสวยและก็เริ่มทำงาน อ่ะ ก้าวเข้ามาได้ก้าวเข้ามาเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย หลังจากที่เขาทำแผนกอื่น เอ่อ ส่วนอื่นๆมาแล้ว ทีนี้พอ พอเขาพร้อมจะไปเจอพระเอกก็อาจจะให้เป็น เอ่อ หัวหน้างาน หัวหน้างานเป็นฝ่ายขายรุ่นพี่ ก็ปิ๊งพระเอกอยู่ ก็ให้น้องเนี่ย ให้นางเอกเนี่ย ก็ไปฝึกด้วยไปอะไรด้วย ทีนี้นางเอกก็อาการออกอะไรอย่างนี้นะคะ อาการออก เฮ้ย ฉันปิ๊งพระเอก ก็จนรุ่นพี่ที่เป็นผู้จัดการเนี่ย รู้ละว่า หืม อีนางนี่มันชอบผู้ชายของฉันนี่หว่า โน่นนี่นั่น ก็เริ่มไม่ชอบเริ่มอะไร อันนี้คือเรา เรา เราเริ่มสร้างอุปสรรคให้กับนางเอกอะนะคะ ภาษาเขียนเขาเรียก เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ปม อ่า ปมนะคะ อันนี้ปมแรกนะคะ ปมแรกก็คือมีรุ่นพี่และ ปมที่สองเราจะทำยังไงให้นางเอกมีอุปสรรคเพิ่มเติมก็อาจจะเป็น พอไปลึกๆแล้วพระเอก อ้าว พระเอกดันมีแฟนเป็นคุณหมออยู่โรงพยาบาลอีกโรง โรงพยาบาลหนึ่งที่คบกันมาอยู่ อันนี้ก็คืออุปสรรคที่สองแล้วนะคะ พอเพิ่มอุปสรรคเข้าไปอีกก็คือ คุณแม่คุณพ่อนี่ก็คือหมายมั่นปั้นมือว่าถ้าพระเอกจะแต่งงานก็คือต้องแต่งกับหมอด้วยกันทั้งนั้นเท่านั้น เพราะว่าหมอคุณหมอกับคุณหมอเนี่ยท่านก็จะส่วนใหญ่ท่านก็จะปิ๊งกันน่ะนะคะ แล้วก็จะต้องเป็นรวยด้วยนะคะ อ่า ก็คือ อ่า อันนี้ อันนี้ อันนี้สาม สามปมแล้วนะ นางเอกก็คือจะต้องฝ่าฟัน แล้วเราก็จะเพิ่มตัวอุปสรรคอาจจะเป็น อ่า เซลล์รุ่นพี่แล้วก็จะเป็นแฟนคุณหมอที่เป็นคุณหมอ รุ่นพี่ก็อาจจะแบบ อืม ตรงๆกับน้องอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณหมอที่เป็นแฟนเนี่ยก็จะแบบนิ่งๆเงียบๆ อ่า แล้วก็พิชิตยากนิดนึง อ่า พอหลัก พอปมต่อไปก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่ อันนี้ก็คือหนักหนาสาหัสเข้าไปอีก ซึ่งนางเอกของเราจะต้องฝ่าฟัน ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายพวกนี้นะคะ ก็ เนี่ย เวลาเราทำพล็อตเราก็ต้องทำไว้แบบนี้ แล้วทีนี้พอ พอมีอุปสรรคนางเอกก็ต้องเรียนรู้ที่จะแก้ไขโน่นนี่นั่น เพื่อที่จะทำให้พระเอกรัก สุดท้ายกว่าจะได้ลงเอยกัน ก็บางทีอาจจะได้รักกับพระเอกแล้ว หรือว่าพระเอกก็คือยอมมาคบด้วยแล้วอะไรด้วยแล้ว แต่ว่าปัญหามันเยอะนู่นนี่นั่น ทำไมพระเอกเป็นแบบนี้ หรือว่า ทำไมเราอาจจะอยากหักมุมอ่ะพวกอู้ฉันปิ๊งคนนี้อะไรอย่างเงี้ยพอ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 ได้จีบจริงๆแล้วอาจจะแบบเฮ้ย หล่อแต่นิสัยไม่ดี จริงๆแล้วฉันไม่ชอบคนหล่อที่นิสัยไม่ดีนะฉันอยากได้คนหล่อที่นิสัยดีก็อาจจะพบว่าเฮ้ยพระเอกไม่น่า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 จีบต่อไปไม่น่าเป็นแฟนต่อไปอันนี้คือแนวหักมุมนะแล้วอาจจะเป็นแบบ มีหมออีกท่านหนึ่งที่เป็น คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันนั่นแหละอาจจะเป็นรุ่นพี่ของพระเอกอะไรเงี้ยก็กลับกลายเป็นว่า คนนี้ นิสัยดีกว่าโน่นนี่นั่นแล้วอาจจะเจอกับนางเอกโดยบังเอิญหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเราจะชอบแนวหักมุมนะแต่ถ้าเราไม่ชอบแนวหักมุมเราก็อ่ะนั่นแหละทำให้พระเอกนางเอกเขารักกัน รักกันแล้วก็ได้อยู่ด้วยกัน ได้แต่งงานกันได้ เหมือนในนิยายอะค่ะตอนจบก็คือต้อง happy ending ใช่ไหม แต่ว่า เวลาเราจะเขียนเนี่ย มันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะอันนี้คืออันนี้คือพล็อตหลักของเรานะคะพล็อตหลักของเราจะประมาณนี้นางเอก เจอของเจอคนรัก ฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ได้รักกับพระเอกในที่สุดนั่นก็คือพล็อตหลักใหญ่ๆของเรา เดี๋ยว พรุ่งนี้เนี่ยเราจะมา ซอยพล็อตย่อย อ่ะอันนี้ของพี่การจบแล้วนะคะส่วนของน้องๆเนี่ยอ่ะ ใคร แนวไหนเขียนแนวไหน แบบไหนเนี่ยก็ inbox มาถามพี่กันได้ แนวสืบสวนสอบสวนพระเอกก็ต้องเป็นใครคะอาจจะเป็นนักสืบอาจจะเป็นตำรวจ ไปเจอนางเอกที่ไหนอาจจะเป็น นางเอกทำงานอยู่โรงแรมซึ่งพระเอกจะต้อง ปลอมตัวเข้าไปสืบอะไรประมาณนี้นะคะโอเค ก็วันนี้น่าจะได้อะไรบ้างเนาะไม่มากก็น้อย เดี๋ยวพี่กันขอ จิบกาแฟก่อนค่ะเพราะว่าเช้าๆมายังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่เลย แล้วก็กลิ่นหอมด้วย มีคนถามว่ากาแฟช่วยอะไรกาแฟเลอเอสนะคะของพี่กันก็ช่วยหุ่น fit and firm ไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียม ไม่มีคอเลสเตอรอลเบาหวานทานได้ความดันโลหิตทานได้นะคะกล่องหนึ่งสามร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ อ่าส่วนนี้จะเป็นสบู่ รังนกน้ำแร่ฝรั่งเศสใช้แล้วดีหน้าเนียนเหมือนพี่กันเนี่ย นะลองลองหาใช้ดูค่ะก็ตอนเช้าๆอ่ะเนาะ สำหรับท่านที่ตื่นเช้าแบบพี่กันก็เราตื่นมาแล้วเนี่ยเราก็ให้เวลากับตัวเองนิดนึง นั่งสำรวจโน่นนี่นั่นหรือฟังพี่กันไปแล้วก็จิบกาแฟด้วยกันไปนะคะเป็นสมาคมเป็นชมรมจิบกาแฟ เราก็เจอกันทุกวันก็ขอให้ทุกคน โชคดีตลอดวัน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ โอเค บ๊ายบาย